คุณเป็นนักแผ่นดินไหววิทยาที่ทำงานในหอสังเกตการณ์ทางธรณีวิทยา ในตอนเช้าคุณตรวจสอบอุปกรณ์ตรวจสอบการเกิดแผ่นดินไหวและปรับเครื่องมือ จากนั้นคุณก็ตรวจสอบการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก ทันใดนั้นอุปกรณ์ตัวหนึ่งก็แสดงสัญญาณแปลกๆ มันเหมือนกับแผ่นดินไหวขนาดเล็ก คุณบันทึกการผลักนี้และทำงานต่อไป แต่สัญญาณกลับดังขึ้นอีกครั้ง เวลาผ่านไปเล็กน้อย และอุปกรณ์ก็จับมันได้เป็นครั้งที่ 3 คุณเข้าใจว่านี่ไม่ใช่แผ่นดินไหว เพราะสัญญาณอ่อนเกินไปสำหรับแผ่นดินไหว มันเกิดขึ้นซ้ำทุกๆ 26 วินาที และคล้ายกับชีพจร หัวใจของมนุษย์เต้นเป็นจังหวะใกล้กับศูนย์กลางของหน้าอก ชีพจรของดาวเคราะห์ก็มาจากจุดศูนย์กลางของมันเช่นกัน นั่นคือเส้นศูนย์สูตร คุณโทรหาผู้เชี่ยวชาญคนอื่น และบอกพวกเขาเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่ผิดปกตินี้ แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร นอกจากนี้คุณยังระบุแหล่งที่มาของชีพจรไม่ได้ คุณมาถึงสถานที่ที่มีการสั่นสะเทือนและไม่พบอะไรเลย พื้นดินยังคงเต้นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของคุณ แต่หาสาเหตุไม่ได้ ในช่วงทศวรรษที่ 1960 นักแผ่นดินไหววิทยาในสหรัฐอเมริกาค้นพบชีพจรที่เรียกว่าการสั่นสะเทือนจางๆ เป็นเวลากว่า 50 ปีแล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยังไม่รู้ถึงธรรมชาติของปรากฏการณ์นี้ ดูเหมือนว่าโลกเรามีหัวใจซ่อนอยู่ภายในเปลือกโลก และเต้นทุก 26 วินาที นักวิจัยกล่าวว่าหัวใจดวงนี้อาจตั้งอยู่ทางใต้หรือเส้นศูนย์สูตรของมหาสมุทรแอตแลนติกในอ่าวกินี บริเวณนี้เรียกว่า Bight of Bonny ทุกฤดูหนาวชีพจรจะเต้นแรงขึ้น แต่แล้วมันก็อ่อนกำลังลงอีกครั้งในฤดูร้อน เมื่อนักวิทยาศาสตร์เริ่มสำรวจสถานที่นี้ พวกเขาเสนอทฤษฎีที่ว่ามหาสมุทรอาจสร้างชีพจรคลื่นกระทบไหล่ทวีปของโลก การกระทบนั้นทำให้พื้นมหาสมุทรเสียรูป มือมนุษย์ทุบโต๊ะทำงานก็ใช้หลักการเดียวกัน นั่งที่โต๊ะฝั่งหนึ่งและวางมือบนนั้น ให้อีกคนทุบโต๊ะจากฝั่งตรงข้าม คุณจะรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน คลื่นทะเลที่กระทบแนวชายฝั่งทำให้เกิดผลกระทบที่คล้ายคลึงกัน แต่ก็มีคนค้านว่ามีคลื่นอยู่ทั่วโลก ไม่ใช่แค่ที่เส้นศูนย์สูตรเท่านั้น ใช่ แต่ที่นั่นเป็นสถานที่ที่ดวงอาทิตย์ทำให้โลกร้อนที่สุด พลังงานแสงอาทิตย์ทำให้เกิดพายุและลมแรง เร่งกระแสน้ำกับคลื่นในมหาสมุทร นอกจากนี้ในปี 1980 นักธรณีวิทยายังพบว่าแรงสั่นสะเทือนของโลกรุนแรงขึ้นในช่วงที่เกิดพายุ กล่าวอีกนัยหนึ่งเมื่อคลื่นกระทบฝั่งแรงขึ้น แต่ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ทุกคนจะเห็นด้วยกับทฤษฎีนี้ นักวิจัยบางคนเชื่อว่าดาวเคราะห์เต้นเป็นจังหวะ เนื่องจากปรากฏการณ์แผ่นดินไหวมันมาจากภูเขาไฟที่ตั้งอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งในอ่าวบอนนี่ สถานที่ที่ชีพจรเต้นแรงที่สุดอยู่ใกล้กับภูเขาไฟ แต่การสังเกตเพิ่มเติมแสดงให้เห็นว่าแรงสั่นสะเทือนของโลกเกิดขึ้นในทุกส่วนของอ่าวกินี นั่นเป็นเหตุผลที่นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์ทฤษฎีเหล่านี้ไม่ได้ โลกของเราเต้นเป็นจังหวะไม่เฉพาะจากภายในเท่านั้น โลกยังถูกล้อมรอบด้วยรัศมีแสงบางๆ มันเปลี่ยนรูปร่างและส่องแสงระยิบระยับเป็นสีต่างๆอยู่เสมอ ถ้าคุณมองดูโลกของเราโดยใช้อุปกรณ์พิเศษ คุณจะพบว่าโลกอยู่ภายในฟองสบู่ที่เต้นเป็นจังหวะไม่เท่ากัน มันอยู่ที่ระดับความสูง 80-640 กิโลเมตรเหนือพื้นผิวโลก ฟองสบู่นี้เรียกว่าไอโอโนสเฟียร์นั่นคือชั้นของอนุภาคที่มีประจุซึ่งแยกชั้นบรรยากาศชั้นบนออกจากอวกาศ กล่าวอีกนัยหนึ่ง นี่คือขอบเขตที่กำหนดพื้นที่ที่คุณยังคงหายใจได้ และพื้นที่สุญญากาศของอวกาศ สถานีอวกาศนานาชาติ เดินทางภายในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ ดาวเทียมส่วนใหญ่ของเราก็เคลื่อนที่ภายในขอบเขตของฟองสบู่ที่เต้นเป็นจังหวะนี้ด้วย ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้ทั้งช่วยและขัดขวางการทำงานของระบบสื่อสารและระบบนำทาง มันช่วยสัญญาณวิทยุและ GPS เข้าถึงโทรศัพท์มือถือของเราได้ แต่ก็ขัดจังหวะการเชื่อมต่อที่เสถียรได้เช่นกัน ทั้งหมดขึ้นอยู่กับจำนวนและความหนาแน่นของอนุภาคที่มีประจุ แสงแดดดึงอิเล็กตรอน 1 หรือ 2 ตัวออกจากแก๊สที่ล้อมรอบโลกของเรา และกลายเป็นอนุภาคที่มีประจุ อนุภาคเหล่านี้ประกอบขึ้นเป็นไอโอโนสเฟียร์ มันมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและขนาดอยู่ตลอดเวลา มันเกิดขึ้นเพราะดาวเคราะห์หมุนรอบแกนของมัน และแสงแดดส่องลงมาบนโลกไม่สม่ำเสมอ ในระหว่างกลางวันไอโอสเฟียร์จะมีขนาดใหญ่กว่าตอนกลางคืนเสมอ โดยรูปแบบนี้มันจึงเต้นเป็นจังหวะและเคลื่อนไหวตลอดเวลา ความไม่เสถียรนี้ทำให้อายุการโคจรของดาวเทียมสั้นลง และมักทำให้ดาวเทียมไม่ทำงาน สัญญาณวิทยุและ GPS ผ่านชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์และสะท้อนกับอนุภาคที่มีประจุ จากนั้นพวกมันก็บินไปยังจุดหมายต่อไป ไปยังโทรศัพท์ เครื่องนำทาง และอุปกรณ์อื่นๆที่มี GPS และเครื่องรับวิทยุ โลกของเราไม่เพียงแค่เต้นเป็นจังหวะเท่านั้น แต่ยังส่งเสียงอีกด้วย เสียงที่โลกสร้างขึ้นเรียกว่าเสียงฮัม เป็นไปไม่ได้เลยที่จะบันทึกเสียงนี้ แต่ถึงอย่างนั้น 2-4% ของคนบนโลกนี้ได้ยินมัน ผู้คนทั่วโลกที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย พูดถึงเสียงหึ่งแปลกๆนี้ มันขัดขวางการนอนหลับของพวกเขา และทำให้พวกเขาไม่มีสมาธิ เสียงนี้ติดตามพวกเขาไปทุกที่ บางทีคุณอาจได้ยิน แต่อย่าไปสนใจมัน เพราะเมื่อคุณได้ยินเสียงฮัมแล้ว คุณจะเมินมันไม่ได้อีกต่อไป ผู้พักอาศัยในหมู่บ้านเล็กๆในสกอตแลนด์บางคน อธิบายว่าเสียงฮัมนี้เป็นเสียงความถี่ต่ำหนักๆ มีเว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ตที่มีแผนที่ ซึ่งผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกลงทะเบียน และบรรยายถึงเสียงลึกลับนี้ เกือบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเป็นการสั่นสะเทือนความถี่ต่ำ ซึ่งหูของมนุษย์แทบจะรับรู้ไม่ได้ บางครั้งหลายคนบอกว่ามันคล้ายกับเสียงเครื่องบินที่บินอยู่เหนือหัว แต่เงียบกว่า บางคนอธิบายว่ามันเหมือนเสียงของเครื่องยนต์รถบรรทุกที่สตาร์ทอยู่ที่สนามหลังบ้าน มันส่งเสียงฮัมบนถนนเมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้าน และจะดังขึ้นเมื่อพวกเขานอนอยู่บนเตียง ถ้าคุณได้ยินเช่นกัน คุณก็ทำเครื่องหมายบนแผนที่ได้ มีบันทึกย้อนหลังไปถึงศตวรรษที่ 19 ที่บรรยายเสียงที่คล้ายกับเสียงฮัมแต่ครั้งแรกที่สื่อเริ่มพูดถึงปรากฏการณ์นี้คือในทศวรรษที่ 1970 ในอังกฤษ ตั้งแต่นั้นมาก็มีทั้งนักวิทยาศาสตร์และผู้ที่พยายามจะจับเสียงฮัมมากมายได้พูดถึงทฤษฎีที่ทำให้เกิดเสียงฮัมมีสมมติฐานที่อ้างว่าเสียงนั้นมาจากการเดินทางด้วยความเร็วสูงบนทางหลวงหรืออาจเกิดจากเครื่องบินที่อยู่บนท้องฟ้ามากเกินไป เสียงฮัมและการสั่นสะเทือนอาจเกิดจากสถานีไฟฟ้าโรงงานอุปกรณ์อุตสาหกรรมและช่องระบายอากาศขนาดใหญ่ บางคนเชื่อว่าสาเหตุของเสียงฮัมคือการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกและเปลือกโลกใต้น้ำในมหาสมุทรแต่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ ในกรณีส่วนใหญ่ผู้คนจะได้ยินเสียงฮัมในเมืองใหญ่และแน่นอนว่าพวกเขามักจะบ่นเกี่ยวกับเรื่องนี้และต้องการให้มีการสอบสวน แต่ความพยายามทั้งหมดเพื่อค้นหาแหล่งที่มาของเสียงนี้ก็ยังไม่ได้ผลลัพธ์เลยเป็นไปได้ว่าผู้คน 4% มีการได้ยินที่ไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ซึ่งจับคลื่นเสียงความถี่ต่ำได้ทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่าแหล่งกำเนิดของเสียงฮัมเป็นสัญญาณวิทยุพิเศษพวกมันถูกใช้ทั่วโลกเพื่อสื่อสารกับเรือดำน้ำสัญญาณวิทยุเหล่านี้ทำให้ผู้คนเกิดการตอบสนองราวกับว่าคุณได้ยินเสียงหึ่งๆมันเกิดขึ้นเมื่อพลังงานจากการแผ่รังสีชนกับเนื้อเยื่ออ่อนของกะโหลกศีรษะมนุษย์มันกระตุ้นประสาทหูและทำให้เกิดประสาทหลอนทางการได้ยิน แต่ทฤษฎีที่เจ๋งที่สุดเกิดขึ้นในเมืองซาซาลีโตในแคลิฟอร์เนียมีผู้คนจำนวนมากได้ยินเสียงฮัมและนักชีววิทยาเชื่อว่าปลาอาจเป็นสาเหตุ มีปลาคางคกมากมายบนชายฝั่งตะวันตกพวกมันสร้างเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งไม่ได้ทำให้เกิดเสียงแต่คลื่นเสียงที่มาจากปลาก็สะท้อนกับอาคารต่างๆที่ตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่ง เสียงสะท้อนนี้ทำให้เกิดเสียงฮัมแม้แต่ปลาตัวเดียวก็ทำให้เกิดเสียงฮัมได้ลองนึกภาพว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสัตว์ทะเลเหล่านี้นับพันส่งเสียงพร้อมกันแต่ไม่ใช่แค่คนที่อาศัยอยู่ใกล้ฝั่งเท่านั้นที่มีปัญหาเรื่องเสียงฮัมคนที่อาศัยอยู่ในใจกลางเมืองก็ได้ยินเสียงฮัมด้วยและเนื่องจากคลื่นเสียงที่เกิดจากปลาแพร่กระจายไปได้ไม่ไกลทฤษฎีนี้จึงถูกหักล้างอย่างรวดเร็ว โลกของเราไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงเดียวที่สร้างเสียงฮัมในปี 2020 นักวิทยาศาสตร์ได้บันทึกเสียงหึ่งแปลกๆบนดาวอังคารมันเป็นเสียงปี๊บที่เงียบและยาวซึ่งกระจายไปทั่วพื้นผิวของดาวเคราะห์แดงบางครั้งมันก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเพราะแผ่นดินไหวบนดาวอังคารซึ่งเป็นเรื่องลึกลับอีกเรื่องหนึ่งแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบนโลกของเราเนื่องจากการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกความกดดันสะสมและถูกปลดปล่อยออกมาในเปลือกโลกสิ่งนี้ทำให้เกิดแผ่นดินไหวแต่ไม่มีการแปรสันฐานของแผ่นเปลือกโลกบนดาวอังคารเพราะงั้นจึงไม่ควรมีแผ่นดินไหวบนดาวอังคาร